คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อตอบสนองความฟิน และสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คุณฟังซัว วางสายโทรศัพท์จากไอ้นนท์ได้ จึงรู้ว่าไอ้เข้มถูกเสี่ยกวงพาตัวไปที่ไหนสักที่ ใจเขาก็เริ่มร้อนรนเกินที่จะควบคุมได้ ทีโคพีอัสตัดสินใจตามลูกน้องคนสนิทของเขาไป อย่างที่ไม่รู้ว่าไอ้เข้มมันถูกลักพาตัวไปที่ไหน แต่ในใจเขาก็คิดว่า ยังไงคุณฟังซัวต้องรู้อยู่แล้ว ถึงได้พรวดพราดออกไปอย่างนั้น ถึงแม้ว่าคำตอบ จะตอบออกมาแบบไม่แน่ใจ แค่ว่า คิดว่ารู้ครับ แต่เขาก็มั่นใจ ว่าคุณฟังซัว ต้องรู้อยู่แล้วแน่นอน คุณฟังซัวจับรถได้ก็เหยียบคันเร่งค้างไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยจิตใจที่จดจ่อ พร้อมกับตรงดิ่งไปที่จุด ที่รถสองคันนั้นแยกจากกันไปในทันที เอาจริงๆทีโคพีอัสก็รู้สึกสงนใจกับมือปืนคนสนิทของเขาอยู่ไม่น้อย เพราะเขาดูห่วงใยในตัวไอ้เด็กนั่นมากจริงๆ แต่ก็ได้แต่นั่งนิ่งๆ แล้วยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยเท่านั้น ณ รีสอร์ทริมทะเล ทันทีที่รถจอด คุณฟังซัวใส่ลูกกระสุนเต็มแม็ก ก่อนก้าวลงจากรถ แต่ก็ยังไม่ลืม ที่จะรีบไปเปิดประตูรถให้กับเจ้านายของเขา ไม่ต้อง แต่ทีโคก็เอ่ยห้ามเอาไว้ เพราะรู้ว่าคุณฟังซัวห่วงไอ้เข้มมากมาย จนเห็นได้ชัดเจนขนาดนี้ คุณฟังซัวจึงรีบวิ่งเข้าไปยังรีสอร์ทแห่งนี้ พร้อมกับถืออาวุธคู่กาย รีสอร์ทนี้เป็นรีสอร์ทริมทะเลของเสี่ยกวง เพราะฉะนั้นมันเดาไม่ยากเลยว่า แยกกันตรงนั้น เสี่ยกวงจะต้องพาไอ้เข้มมาที่นี่อย่างแน่นอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุ๊ เมื่อเดินเข้ามาถึงหน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ คุณฟรังซัวก็เดินดิ่งเข้าไปข้างใน โดยที่ไม่ฟังเสียงกล่าวทักทายของพนักงานที่กล่าวต้อนรับแต่อย่างใด เพราะเขารู้ว่าไอ้เสี่ยนั่นต้องพาไอ้เข้มเข้าไปที่บ้านพักส่วนตัวอย่างแน่นอน จากนั้นเขาจึงแอบเดินลัดเลาะ ไปตามทางที่ตรงไปยังบ้านหลังนั้น โดยที่ไม่ให้ใครเห็น เหมือนที่เขาเคยถูกไอ้เข้มมองว่าเขาเป็นมนุษย์ล่องหนที่สามารถเข้าออกที่ไหนก็ได้แบบสำราญเหมือนบ้านของตัวเอง ทันใดนั้นเมื่อคุณฟรังซัวไปถึงบ้านหลังดังกล่าว ก็ทำการแอบลักลอบเข้าไป ถึงบริเวณหน้าห้องนอนส่วนตัว ซึ่งมีลูกน้องของมัน ยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องเพียงแค่สองสามคนเท่านั้น เขาตรงเข้าไป จัดการสองคนนั้นทันที จนพวกมันสลบไปอย่างเงียบเชียบ ไร้ซึ่งเสียงร้องขอชีวิต เขาเดาได้ว่า ไอ้เข้มกับไอ้เสี่ยคงอยู่ข้างในนั้น เขาจึงพังประตูเข้าไปอย่างไม่รีรอ เมื่อประตูห้องนั้นถูกเปิดออก ภาพที่เขาเห็นมันช่างบีบหัวใจของเขา จนแทบแหลกสลายไปในตอนนั้นเอง มันคือสภาพ ของไอ้เด็ก ตัวสีเข้มของเขาที่ถูกเสี่ยกวง แก้ผ้าออกจนหมด และถูกจับมัดมือมัดเท้าปิดปากด้วยเทปกาวสีเทา เนื้อตัวเหมือนถูกเฆี่ยนด้วยแส้หรืออะไรบางอย่าง และ ที่บริเวณช่องรักทางด้านหลัง ถูกสิ่งแปลกปลอม ยัดเข้าไปจนเกือบสุดลำ ท่าทางของมัน คล้ายกำลังจะหมดลมที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ได้อีกแล้ว ไอ้สารเลว ใครปล่อยให้มันเข้ามาวะ รีบฆ่ามันแจ้ ความจริงกูกะจะหาหลักฐานให้แน่นหนากว่านี้ เพื่อจะจัดการมึง แต่กูว่าตอนนี้มันไม่จำเป็นอีกแล้ว เพราะเหตุผลอื่น ที่จะจัดการกับมึง มันมีอยู่แล้วตอนนี้ มึงพูดเรื่องอะไร กูกับมึงไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกัน ก็ไอ้เข้ม มันเป็นคนของกูไง เมื่อคุณฟังซัว เอ่ยออกไปอย่างชัดถ้อยชัดคำ ก่อนตั้งใจเดินตรงเข้าไปหาไอ้เสี่ยกวง แต่แล้วลูกน้องทั้งหลายของมันก็วิ่งกรูเข้ามา อย่างกับพวกฝูงวัวฝูงควาย โดนต้อนให้เข้าคอกยังไงอย่างนั้นเลย ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังสนั่นขึ้นมา เมื่อทีโคพีอัสตามเข้ามาสมทบ พร้อมกับอาวุธยิงถล่มบ้านทั้งหลัง คุณฟังซัวที่จดจ้องไปที่ไอ้เสี่ยกวงไม่วางตา ก่อนเร่งฝีเท้ากระโจนเข้าหา แล้วเริ่มต่อสู้ตะลุมบอนกัน อย่างกับสัตว์ร้าย ลูกน้องของเสี่ยกวงถูกทีโคพีอัสจัดการจนหมดเกลี้ยง เหลือก็แค่หัวหน้าของมันเพียงคนเดียว ในขณะที่กำลังต่อสู้ ปืนของคุณฟังซัวถูกปัดให้ร่วงหล่นลงจากมือ ทีโคเห็นดังนั้น จึงหยิบดาบที่แขวนอยู่ที่ข้างผนังห้องที่ติดไว้เพื่อประดับบารมี หรืออะไรก็ตาม ตอนนี้มันกลายเป็นอาวุธชั้นดี ก่อนโยนไปให้คุณฟังซัว เขาก็รีบคว้าหมับเอาไว้ที่ด้ามจับของดาบนั้นทันที มึงรู้อะไรไหมว่านั่นเป็นอาวุธที่มันถนัดที่สุดยิ่งกว่าปืนซะอีก เป็นบุญของมึงแล้ว ที่ต้องมาตายด้วยคมดาบของลูกน้องกู ไอ้ทีโคพิอัส มึงจะจองล้างจองผลาญกูไปถึงไหน มึงคิดจะแย่งทุกอย่างไปจากกูหมดเลยหรือไง มึงอย่าอยู่เลย เสียงเสียกวงกระโจนเข้าไปใส่ทีโคพิอัสอย่างรวดเร็ว แต่ทีโคกลับไม่ยอมหลบ ทำก็เพียงยืนยิ้มเยาะที่มุมปากเล็กน้อย แล้วเฝ้ามองคนคนนั้นกระโจนเข้ามาก็เท่านั้น เพราะเขารู้ดีว่ามีคนคนหนึ่งที่จะไม่ยอมให้ไอ้เสี่ยกวงมันเข้ามาเฉียดเขาแม้แต่ปลายก้อยอย่างแน่นอน คุณฟังซัวลากดาบที่ยาวเป็นวาเล่มนั้น พุ่งปลายดาบเข้าไปที่เสี่ยกวงก่อนตวัดกวัดแกว่งไปมาแค่ไม่กี่ครั้ง เสี่ยกวงก็ล้มลงกับพื้น จมกองเลือดดิ้นพล่านอยู่ตรงหน้าทุกคน นี่คือเพชฌฆาตเลือดเย็นในตำนานตัวจริง ไอ้เข้มมันหลับตาปี เมื่อเลือดของเสี่ยกวง พุ่งกระฉูดใส่หน้าของมัน ก่อนที่คุณฟังซัว จะทิ้งดาบลงแล้วรีบตรงไปหามันทันที เขาใช้ปลายมีดสั้นที่เขาพกติดตัวเอาไว้ติดตัวตลอดเวลา ตัดเชือกแล้วดึงเทปกาวที่ติดอยู่ที่ปากของมันออก เบาๆ มาช้าชิบหาย ไอ้เข้มเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเหือดแห้ง ทันทีที่คุณฟังซัว ดึงเทปกาวออกจากปากของมันได้ คุณฟังซัวยิ้มแห้งๆ ก่อนค่อยๆเอื้อมมือไปเช็ดคราบน้ำตา ที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนใบหน้าซีดเซียวของมัน ด้วยมือที่สั่นระริก ด้วยความเจ็บใจตัวเองที่ไม่สามารถมาให้เร็วกว่านี้เพื่อปกป้องมันได้ทัน เก่งมาก อดทนเก่งมากเลยรู้ไหม เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ก่อนโน้มตัวลงไปจุมพิตที่ริมฝีปากแห้งกร้านของไอ้เข้ม พร้อมกับค่อยๆ ถอดไอ้สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในช่วงล่างของมันออกช้าๆอย่างนุ่มนวลที่สุด เสียงสะอื้นเบาๆ เล็ดลอดออกมาจากลำคอของมัน บ่งบอกว่าเจ็บสาหัสแทบขาดใจ แต่ก็ยังดีที่ยังมีริมฝีปากและอ้อมกอดของเขา คอยปลอบประโลมไว้ให้ความเจ็บปวดนั้นเบาบางลงไปได้บ้าง กลับบ้านกัน เขาถอดริมฝีปากอุ่นออกมาช้าๆ ก่อนเอ่ยกับมัน แล้วคลุมร่างบาง นั้นด้วยผ้าผืนบางที่หยิบได้จากแถวนั้น พร้อมกับช้อนแขนแกร่ง โอบอุ้มร่างอ่อนแอของมันขึ้นมา แล้วพาออกไปจากตรงนั้นทันที ขอโทษนะ อุตส่าห์คิดเอาไว้ว่าถ้าเสร็จงาน แล้วจะให้คุณเป็นคนแรกแท้ๆ กลับไปถึงบ้านแล้วค่อยว่ากัน นะ คุณฟังซัวกระซิบกับไอ้เข้มเบาๆ ในขณะที่อุ้มพาร่างของมันเดินออกไปที่รถ พร้อมกับคุณทีที่อนุญาตให้นำคนเจ็บกลับไปรักษาตัวที่บ้านหัสดินได้ จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ